The Kop News รายสัปดาห์ The Kop News Weekly ระหว่างอิซัคกับเอกิติเก้ ใครจะใช่ศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งคนใหม่ของหงส์ เมื่อกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อตกำลังปะทะกับความคาดหวังของชาวเดอะคอปทั่วโลก พร้อมกับโจทย์สุดหิน ดาร์วินนูนเยส ที่ยังยิงไม่เข้าเป้า ยิงหลุดเฟรม และยิงชนเสาแบบไม่เกรงใจคนเชียร์นั่งอยู่ริมจอทีวีทำให้ตอนนี้บอร์ดบริหารหงส์แดง เริ่มมองหาหน้าเป้าคนใหม่ที่จะมาเป็น key man ประจำแผนการเล่นใหม่ของสล็อต และแน่นอนว่า สอง ชื่อที่ลอยเด่นมาเลยในลิสต์ของแมวมองหงส์ก็คืออเล็กซานเดอร์อิซัคกับอูโก้เอกิติเก้ แค่ได้ยินชื่อก็สัมผัสได้ถึงความคมแบบคนละสไตล์ อิซัค หนุ่มสวีดิชวัย ยี่สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร แต่สปีดและการลากเลื้อยเร็วไม่แพ้ปีกสายฟ้า นี่คือกองหน้าที่หงส์แดงเจอทีไรก็มีเสียวทุกที เพราะตอนอยู่กับนิวคาสเซิลฤดูกาลล่าสุด เจ้าตัวยิงไปเบาๆ ยี่สิบเจ็ด ประตูจากการลงเล่น สี่สิบสอง นัด บวกแอสซิสต์อีก หก ครั้ง กลายเป็นเดอะแบกของสาลิกาดงไปแล้ว สิ่งที่ทำให้แฟนหงส์เริ่มใจสั่นไม่เบาคือ สไตล์การเล่นของอิซัคดันไปเข้ากับแผนสล็อตแบบเป๊ะเป๊ะเล่นบอลกับพื้นดี เข้าทำเร็วได้ เดี่ยวก็ไหว เข้าคู่ก็แม่น แถมลูกโหมก็ไม่ขี้เหร่ ยิงได้หมด จะมุดยิง สัดไกล หรือหยอดเบาๆแบบคลาสสิก เจ้าตัวจัดได้ครบสูตร แต่ราคาก็แรงไม่แพ้คุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ จุกจุก ถ้าหงส์จะยื่นต้องมีเงื่อนไขพิเศษแน่นอน ไม่อย่างนั้นไม่รอด ส่วนอีกคนที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือ อูโก้เอกิติเก้กองหน้าฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร โผล่มาจากไอตรัคแฟรงค์เฟิร์ต แต่ออร่ากำลังมาเต็มๆ ฤดูกาลที่ผ่านมา เอกิติเก้ยิงไป ยี่สิบสอง ลูกจาก สี่สิบแปด นัด บวกแอสซิสต์อีก สิบสอง ครั้ง โอ้โห จะยิงก็ได้ จะจ่ายก็ดี คือถ้าอิซัคคือหอกจบสกอร์ระดับพระกาฬ เอกิติเก้ก็คือหอกอเนกประสงค์ที่ครบเครื่อง เล่นได้ทั้งหน้าเป้า ตัวฟรี เชื่อมเกม สลับตำแหน่งได้ตามแผนแบบที่สล็อตชอบเลย ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งร้อย ล้านยูโร ถือว่าเบากว่าอิซัค แต่ความสามารถไม่ด้อยไปกว่าเลยแม้แต่นิดเดียว ประเด็นคือ ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับว่า สล็อตจะเอาสไตล์ไหน งบประมาณพอขยับจ่ายหรือไม่ ใครยอมลดค่าตัวให้บ้าง และถ้าใครคิดว่าหงส์แดงไม่ซื้อหรอกอะไรแบบนี้ ลองย้อนดูดีลก่อนๆหน้านี้สิครับ ดีอาร์ส ห้าสิบ ล้าน สบแบบงงๆ โซโบสไล เจ็ดสิบ ล้าน แบบไม่มีข่าวล่วงหน้า นูนเยสปาเข้าไป แปดสิบห้า ล้านเหมือนแจกฟรี ดังนั้นดีลนี้จะมาหรือไม่ จะเป็นอิซัคหรือเอกิติเก้ ก็อยู่ที่เวลาและการตัดสินใจของบอร์ดบริหารและกุนซือใหม่แล้วล่ะครับ อยากรู้ว่าแฟนหงส์คิดยังไง อยากได้ใคร หรือว่าไม่เอาทั้งคู่แล้ว ขอรอเอ็มบัปเป้ปีหน้า ฮ่าฮ่าก่อนจากวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาเยอะๆเลยนะครับ และที่สำคัญกดติดตามช่อง The Kop News รายสัปดาห์ The Kop News Weekly เอาไว้ด้วยนะครับ ท่านที่กดติดตาม ขอให้หล่อ ขอให้สวย ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทั่วหน้าเลยครับผม